This is Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
ข้อเข่าเสื่อมเป็นโรคที่เป็นแล้วมันไม่หายนะครับ สาเหตุมันมีหลายอย่างมากนะครับ ตั้งแต่การเสื่อมโดยธรรมชาติ เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับ คือเข่าเสื่อมคือกระดูกอ่อนเสื่อม มันไม่มีอาการครับ
เนาะ
จบครับ เราไม่รู้ครับ เราก็ใช้งานของเราไป จนวันหนึ่งมันแป๊บๆบางจุด
อา
ก็เราก็ยังแบบไม่เป็นไรก็แป๊บๆนิดหน่อย เราก็ใช้งานต่อ กินยาพักสักหน่อยก็หาย จนเรามารู้ตัวอีกทีก็คือว่า เอ๊ะ เข่าซ้ายบวมกว่าเข่าขวา มันดูสีชมพูนะจับแล้วมันอุ่นๆนะ ก็จะมีการอักเสบค่อนข้างเยอะแล้ว ถึงจะไปหาหมอครับ
อืม
ตอนเป็นน้อยไม่รู้ พยายามอย่าให้น้ำหนักตัวเยอะ รายงานการวิจัยชัดเจนแล้วว่าทำให้ข้อเข่าเนี่ยสึกเยอะ
ฟังทุกเรื่องสุขภาพ อัปเดตทุกโรคภัย ฟังรายการโรงหมอ กับดิฉัน สุรีย์พร วงศ์สถิตพรค่ะ
This is Thai PBS Podcast.
วันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาคุยกันถึงเรื่องของโรคเข่าเสื่อมนะคะเข่าเสื่อมสัญญาณอันตรายที่ควรระวังใครที่มีอาการเหล่านี้กันบ้างนะคะแล้วก็เราจะต้องดูแลกันอย่างไรคุยกับนายแพทย์เกรียงศักดิ์ เล็กเครือสุวรรณแพทย์ผู้ชำนาญการด้านคลินิกระงับปวดข้อสะโพกข้อเข่าข้อไหล่จากโรงพยาบาล World Medical ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ ผมหมอเกรียงศักดิ์หมอเฉพาะทางครับ
คุณหมอคะวันนี้มาแบบเจาะกันไปที่เข่าข้อเข่า
ดีเลยครับ
พูดไปแล้วก็ปวดไหมลุกก็โอยนั่งก็โอยเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมไหมคะเนี่ย
จริงๆโรคหรือว่าอาการปวดเข่านะครับเป็นอะไรที่พบได้บ่อยมากๆ
อือฮึ
โดยที่อาการปวดเข่านะครับ อาจจะไม่ได้มาจากข้อเข่าเสื่อมก็ได้ครับ อาจจะมาจากโรคอย่างอื่นได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ย มันก็จะมีแนวทางการรักษาไปแบบหนึ่งแต่ถ้ามีอาการปวดจากโรคอื่นที่ไม่ใช่ข้อเข่าเสื่อมนะครับ
อืม
ก็จะรักษาแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ซึ่งอันนี้นะครับไม่ใช่หน้าที่ของคนไข้หรือว่าผู้ป่วยนะครับ
อืม
แต่เป็นหน้าที่ของหมอที่ดูแลครับ ต้องแยกโรคให้ถูกต้องเพื่อรักษาได้ถูกต้องครับ
ค่ะ
อาการปวดเข่าเจอบ่อย แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ
เขาบอกว่ามันเป็นโรคของเป็นอาการของโรคคนแก่ต้องแก่เท่านั้นถึงจะเป็น
ปัจจุบันนะครับ อาการปวดเข่าเนี่ยเจอได้หลายกรณีมากครับแต่โดยส่วนมากครับก็จริงครับ
อืม
ประมาณอายุสัก 60 เนี่ย ผมมั่นใจว่าใน 1 ปีเนี่ยน่าจะมีอาการปวดเข่า อาจจะเป็นแค่ 2 วัน 1 วัน 1 อาทิตย์ หรือบางคนก็เป็น 1 เดือน ส่วนถ้าเกิดเป็นวัยประมาณสัก 20 ปีเนี่ยก็พบอาการปวดเข่าได้นะครับ แต่ว่าอาการปวดเข่ามักจะมาจากสาเหตุอื่นที่ไม่ใช่ข้อเข่าเสื่อมครับ
ค่ะ
ส่วนในวัยกลางๆนะครับ สัก 40 ปีก็เจอปวดเข่าได้ครับ
ค่ะ
โดยที่เป็นทั้งจากข้อเข่าเสื่อมบางส่วน หรือเป็นจากอาการอื่นๆก็ได้ สังเกตว่าถ้ามาด้วยปวดเข่านะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นผมตัวเนี่ยผมดูอายุก่อนเลย หลังจากนั้นก็จะดู activities ดูอายุ ดูน้ำหนัก
อือฮึ
สุดท้ายค่อยไปถามกรรมพันธุ์ครับ ที่บ้านเป็นเข่าเสื่อมหรือเปล่า
ฮะมันเป็นกรรมพันธุ์ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อน่าสน
ถ้าเกิดว่ามีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าเป็นเข่าเสื่อมนะครับ
อุ๊ย
มีโอกาสที่จะเป็นเข่าเสื่อมได้มากกว่าคนที่ไม่มีครับ
อุ๊ยอันนี้น่าสนใจมาก
ใช
คือเราไม่ได้คิดว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพันธุกรรม
่ ผมก็คิดอย่างนั้นครับ ตอนผมอ่านหนังสือผมยังงงเลยโอ้วิจัยออกมาแล้วเป็นอย่างนี้เหรอ คือหนังสือเนี่ยเขาเขียนจากงานวิจัยครับ เขาไม่ได้ว่าผู้เขียนคิดขึ้นมาเองแล้วก็เขียนลงไปนะครับ
อา
มันทำอย่างนั้นไม่ได้
อะฮะ
มันต้องมี reference ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วเป็นไปได้ครับ เป็นคำพูพันนะเป็นพันธุกรรมได้ใช่ครับ
ไว ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับ ใครก็ได้ที่มีทางสายตรงลงมาไม่เกิดก็ดีแต่มันโอกาสมันจะมีความเสี่ยงมากกว่าคนที่ครอบครัวไม่ได้เป็นใช่ไหม
ถูกต้อง ครับ ใช่ใช่ถูกต้องครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งเหมาครับ
อืม
คือปัจจุบันเนี่ยกว่าเราจะวินิจฉัยคนคนหนึงเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับ มันต้องผ่านขั้นตอนตั้งแต่ซักประวัติ ตรวจร่างกาย ตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมครับ มันต้องใช้อะไรหลาย
อืม
ๆ อย่างรวมกันถึงจะไปฟันธงว่าเขาเป็นข้อเข่าเสื่อมครับ
อ
เนื่องจากว่าข้อเข่าเสื่อมเป็น
ืม
โรคที่เป็นแล้วมันไม่หายนะครับ เพราะว่ามันคือเสื่อมถูกไหมครับ
อาใช่
มีคำว่าเสื่อมมันไม่มีทางแก้ความเสื่อมหรือลดความเสื่อมลงไปได้แบบมีนัยสำคัญนัก
อือฮึ
ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องตรวจให้ดีให้มั่นใจก่อนถึงจะบอกว่าคนไข้เป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับ
อา
ให้เราต้องแยกโรคอื่นได้ก่อนนะครับ
อือฮึแต่ว่ามันต้องมาถามก่อนว่าเผื่อว่าอย่างบางคนแบบปวดเข่าโอ๊ยฉันเข่าเสื่อมแล้วเพราะว่าคิดว่าด้วยความที่ตัวเองอาจจะอายุแบบเฮ้ยเริ่มแล้วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องรออายุมากแล้วมันก็ปวดเข่าแล้วเฮ้ยเข่าเสื่อมแล้วเหรอหรือยังไงน้ำหนักตัวก็เยอะหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเฮ้ยมันน่าจะเป็นหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
หลังจากที่เราแบบแยกโรคแล้วว่าไม่ใช่กระดูกหลังทับเส้นประสาทหรือโรคเอ็นข้อเข่าอักเสบซึ่งอาการมาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับคล้ายกันแบบสุดๆเลยนะครับหลังจากที่เราตรวจแยกโรคเหล่านั้นออกไปแล้วเนี่ยก็จะมาถึงการอธิบายเรื่องโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับ
อืม อือฮึ ค่ะ
คือสาเหตุมันมีหลายอย่างมากนะครับตั้งแต่การเสื่อมโดยธรรมชาติ
อะฮะ
เสื่อมโดยธรรมชาติเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับ
ค่ะ
คือเข่าเสื่อมคือกระดูกอ่อนเสื่อมกระดูกอ่อนเสื่อมก็คล้ายๆกับยางรถยนต์สึก
ใช้งานเยอะไง
เรา
อา
อาจจะไม่ได้ใช้งานเยอะก็ได้ครับอาจจะขับว่าขับปีละ
อะฮะ
5,000 โล เราไม่ได้ขับรถเยอะเลย
ไม่ค่อยได้ใช้งาน
ปกติก็ขับรถปีนึงก็ส่วนใหญ่จะค่าเฉลี่ย 20,000 กิโลนะครับแต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
5,000 โลก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าเราใช้มา 40 ปี เลขไมล์มันก็ขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม ระยะเวลาอะฮะ
เราไม่ได้เปลี่ยนยางเลยยางมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ฮะเพราะว่ามันเป็นกระดูกอ่อนของเราเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนกระดูกอ่อนได้
อืม
ครับมันก็จะสึกไปเรื่อยๆครับเกิดข้อเข่าเสื่อมได้ใช้งานปกติมีกรรมพันธุ์เป็นข้อเข่าเสื่อม
อืม อืม ก็เพิ่มเข้าไปอีก
มันก็สึกเร็วขึ้นกว่าปกตินิดนึงใช้งานปกติแต่วันหนึ่งขับไปตกหลุม ปึ้งก็เหมือนกับเราเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ข้อเข่า
อา
อาจจะเล่นกีฬาแล้วล้ม ไปเตะกระสอบทรายผิดโดนหรืออุบัติเหตุรถชนจักรยานล้ม whatever เลยครับ
เอย
เหมือนกับ
เยอะ
มันก็เสื่อมเร็วกว่าปกติเพราะว่ามันเป็นการใช้งานปกติที่มีอุบัติเหตุ
อืม มาแทรกทำอา
ถูกต้องครับ
ค่ะ
หรือ ใช้งานปกติแต่บังเอิญขับไปลุยไฟมา แบบว่ามีไฟไหม้อยู่ที่พื้นเรารีบขับรถหนีไปยางมันก็โดนไฟไหม้ใช่ไหมครับไฟไหม้เนี่ยเหมือนกับการเกิดข้อเข่าอักเสบขึ้นครับ
เออๆอะ อะฮะ
เช่นเป็นเกาต์เป็นรูมาตอยด์
อืม อ๋
ใช้งานปกติแต่มีเกาต์มีรูมาตอยด์เข้ามาแทรกเป็นระยะมีข้อเข่าบวมๆยุบๆเป็นระยะมันก็จะสึกเร็วกว่าปกติครับ
อ ค่ะ อืมโอ้โฮหลายหลาย
ถ้าผมอธิบายอย่างนี้โอเคไหมฮะผมอาจจะไม่อธิบายเหมือนคุณหมอท่านอื่นผมก็จะพูดลักษณะแบบนี้ว่าคือมันสึกอยู่แล้วของมันแต่ถ้ามีปัจจัยอะไรก็แล้วแต่มากระตุ้นมาเร้าให้มันสึกเร็วขึ้น
อืม ค่ะ
มันก็จะเกิดเข่าเสื่อมได้เร็วขึ้นครับ
อืมแต่ว่าบางทีพวกตัวกระตุ้นอะไรหรือที่จะทำให้เราเสื่อมเร็วขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นมาช่วงตอนที่มันจะเริ่ม บางลงบางลงอะมันอาจจะแบบช่วงวัยหนุ่มวัยสาวเงี้ยมันสามารถที่จะแบบฉันสามารถสมานตัวเองขึ้นมาหรือทำแบบกลับมาเป็นปกติได้ไหม
ครับ
อา
คือกระดูกอ่อนนะครับเป็นอวัยวะเพียงไม่กี่อย่างในร่างกายที่สมานตัวเองได้แย่มากเลยครับ
อ้าวเธอก็
แย่แบบแย่มากๆเลยครับแบบสมานตัวเองได้แย่สุดๆสมมุติที่ผิวหนังเรามีแผลใช่ไหมครับแป๊บเดียวก็หายละ
อืม อะฮะ
แต่ที่กระดูกอ่อนเนี่ยไม่นะครับมันซ่อมตัวเองได้นิดหน่อย
โธ
ครับเหมือน่เส้นประสาทนะครับ
ค่ะ
เส้นประสาทถ้ามันขาดมันบาดเจ็บ มันซ่อมตัวเองได้แย่มากเลยครับนานด้วยแล้วก็แย่ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระดูกอ่อนเวลามีปัญหาเนี่ยมันก็จะพยายามซ่อมตัวเองครับ
ค่ะ
ได้